สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาประหยัดกันนะครับ นี่คือ TOYOTA FORTUNER นะครับ โฉมปี สองพันสิบสอง รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งยอดนิยมนะครับ ราคาคันนี้ไม่ถึง สี่แสน บาทคุ้มมากๆเลย จากราคาหลักล้านนะครับ เหลือไม่ถึง สี่แสน นี่คือโฉมหน้าแชมป์ สองจุดเจ็ด วี นะครับ ปี สองพันสิบสอง สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งาน ราคาประหยัดราคา safe safe คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววนรอบคันให้ดูก่อนเลยนะครับ สีขาวนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิมนะครับ ล้อจะเป็นสีเทานะครับ ล้อสีเทา บันไดข้างดำนะ ด้านบนหลังคาก็จะมีราวหลังคาแบบยกสีดำนะครับ ซ้ายขวาให้เลยนะครับ นี่ครับ รอบคันสวยๆเลยครับคุณผู้ชม กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบ กระจังหน้าคิ้วโครเมียมครับ คันนี้เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับ ได้ปี สองพันสิบสอง ที่เป็นตัว สองจุดเจ็ด วี เบนซินนะครับ ไฟหน้าให้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ซ้ายขวา มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกระจกมองมุมด้านข้างให้ด้วยนะครับ โครงสร้างรอบคันก็สวยเดิมๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้ครบเลย พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า คันนี้ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ราคาถือว่าถูกนะฮะ ราคา safe safe เลยสำหรับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ราคาไม่ถึง สี่แสน ตอบโจทย์กับลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะ เอาไปใช้งานในครอบครัว หลายคนก็เอาไปต่อยอดนะครับ ขับโม้ขับส่งนักท่องเที่ยวต่างๆได้ ใช้งานได้ดีนะครับ ภายนอกรอบคันก็โครงสร้างเดิมๆเลย มือจับประตูนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ล้อจะเป็นไซส์ สิบเจ็ด นิ้วครับ ดิสเบรกคู่หน้า ดำหลัง บันไดข้างนะครับ จะเป็นดำล้วน เหลี่ยมสันประตูช่องไฟต่างๆเดิมนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำแน่นอนครับ นี่ครับ ล้อเดิมโรงงานนะครับ ล้อจะเป็นสีออกสีเทาเมทัลลิกนะครับ ส่วนไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายโดนัท มาเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยอีก สี่ จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ถอยกระระยะนะครับ แจ้งเตือนอีก สี่ จุดนะครับ นี่ครับ ไฟท้าย สปอยเลอร์ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ นี่ครับ มีให้ครบเลยนะฮะ ส่วนด้านหลัง มาดูกันนะครับคุณผู้ชม นี่ เป็นเบาะสามแถวสีเบจนะครับ แบบเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถพับเก็บแล้วก็แขวนข้างสำหรับเบาะแถวที่สามได้แบบนี้นะครับ ถือว่าราคาดีนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ได้โฉมแชมป์ปี สองพันสิบสอง นะครับ TOYOTA FORTUNER นะครับ สองจุดเจ็ด วี นะครับ ปี สองพันสิ สิบสอง นี่ครับ ราคาเบาๆ ราคาไม่ถึง สี่แสน สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์เพดานนะครับ น็อตฝาท้ายนะครับ คงความเดิม ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขัน นี่ครับ น็อตฝาท้ายคงความเดิม ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขันนะครับ รถสวย กระจกก็จะเป็นโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะครับ Toyota เดิมแท้โรงงานเลย บานหลังก็จะมาพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับ แผ่นเฟรมพลาสติกต่างๆ ไม่มีแตกนะครับ เป็นสีเบจแบบนี้ นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ หารุ่นไหนอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ วันนี้มาอัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาสุดประหยัดนะครับ ราคาสุดประหยัด ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดนะ สีเทาเมทัลลิกนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าดั้มหลังนะครับ มือจับโครเมียมนะครับ ส่วนภายในได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ โครงสร้างภายในเป็นสีเบจนะครับ ก็ดูสว่างตาโปร่งโล่งดีนะครับ นี่ครับ ตัว Information ตัวพับเบาะต่างๆ อยู่ครบเลย จะมีที่พักแขนนะครับ ส่วนที่วางแก้วน้ำจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ครับ ที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ รถสวยครับคันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ แนะนำกันเลยสำหรับครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ใครหาราคาถูกๆ ราคาประหยัด save save ค่าใช้จ่าย แต่อยากได้ เจ็ด ที่นั่งราคาเบาๆ ต้องจัดเลยครับคันนี้ TOYOTA FORTUNER โฉมแชมป์ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรีบด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม จำนวนจำกัดนะครับ ราคานี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาดูรถจริงได้ มาทดลองขับกันได้นะครับ ที่ต้นยูสคาร์โทรหาได้เลยครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ กระจกก็โค้ดเดิมโรงงานหมดเลย นี่ครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมด ตัวล็อกเด็ก ตัวนิรภัยต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงาน กุญแจนะครับ เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งคนขับก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ หนึ่งตัวฝั่งคนขับ มีตัวพับกระจกไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้านะครับ ปรับระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวสัญญาณกันขโมยมีให้ครบเลย เบ้ากุญแจใสๆไม่มีเยินนะครับ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบสี่ก้านนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นี่ครับ ได้เกียร์ออโต้มี shift lock ด้วย คอนโซลตรงกลางจะเป็นสีเทาแบบนี้ ระบบแอร์ออโต้นะครับ หน้าจอ ดี วี ดี มาพร้อมเลยนะครับ นี่ครับ หน้าจอ ดี วี ดี เดิมโรงงานใส่มาให้ครบเลยนะครับ มาพร้อมเลย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้สุดพิเศษเลยนะครับ TOYOTA FORTUNER ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน บาทสบายๆนะครับ ผ่อนสบายกระเป๋าเลยนะครับ นี่ครับ ราคาแปด อ่า สามแสนแปดหมื่ ห้าพัน บาท ค่างวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะคร่าวๆนะฮะลดจากราคาหลักล้านผ่อน เจ็ดพัน คุ้มมากๆครับคันนี้เหลือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเบาะภายในสวยนะครับเบาะหนังสีเบจ นะครับตัดด้วยคอนโซลสีเทาเบาะไม่มีขาดนะครับนี่ครับเบาะไม่มีขาดสภาพสวยพร้อมใช้งานเลย กระจกก็เป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมือจับโครเมียมนะครับครบเลยพวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับคอนโซลก็สวย นี่ครับ สวยงามคันนี้ใครที่สนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับง่ายนะครับคันนี้แอร์ออโต้หน้าจอ ดี วี ดี มาให้ครบเลย นะครับส่งค่างวดประมาณ เจ็ดพัน บาทสบายกระเป๋าเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ นี่ครับขอบยางขอบคิ้วรีดน้ำก็ยังดำอยู่เลยนะฮะ นี่ครับ มาดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ครับฝั่งซ้ายนะครับคุณผู้ชม รถสวยนะครับ เบาะภายในเป็นสีเบจก็ได้ความสว่างตาโปร่งโล่งนั่งสบาย นะไม่ทึบไม่อึดอัดนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัว information เบาะต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับเบาะหนังก็ดูแลรักษาง่ายนะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายจะมีน้ำหกคราบกาแฟกาแฟเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนเราก็เช็ดทำความสะอาดง่ายเพราะว่าเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็แผงประตูก็สวยนะครับหนังไม่มีขาดนะครับนี่ครับสวยเลยกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดทุกบาน นะครับ ราคาดีด้วยนะครับตัว safety ตัวนิรภัยประตูบานที่สองซ้ายขวานะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับภายในสวย นะครับใช้งานได้ดีครับคันนี้ขอบยางรีดน้ำ ยังสวยยังดำอยู่เลยนะครับ เสา บี ก็ยังดำสวยนะครับเสา บี ก็ยังดำสวยนี่ครับขอบยางรีดน้ำกระจกต่างๆนะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบเลยนะครับ มือจับเป็นโครเมียมเดิมโรงงานบันไดข้างไม่มีรอยเบียดนะครับ นี่ครับบันไดข้างเดิมๆเลยเบาะก็ไม่มีขาดนะครับผู้ชมนี่ครับ เบาะตึงทุกตัวไม่มีขาดเรียกว่าคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยเอาไปใช้งานได้อย่างสบายใจใช้งานในครอบครัวราคาประหยัดด้วยผ่อนเบาๆนะครับจัดไฟแนนซ์ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน รถ Fortuner ผ่อน เจ็ดพัน นะครับคุณผู้ชมสบายๆเลยนะครับ นี่ครับ Fortuner ผ่อน เจ็ดพัน สวยๆเลยคันนี้สนใจรีบด่วนเลยนะครับราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนี่ครับคอนโซลก็จะเป็น two-tone นะเป็นเทาตัดด้วยสีเบจนะครับมีที่วางแก้วน้ำต่างๆให้ครบเลยแอร์แบ็กคู่หน้าเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังสีเบจนะครับคันนี้สวยๆเลยด้านหลังก็นั่งสบายครับ นี่ครับนั่งสบายกว้างนะครับภายในโดยสารง่ายไปไหนก็คือไปแบบครอบครัวเลยนะฮะเป็นสไตล์ พี พี วี เจ็ดที่นั่ง และราคานี่ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูระบบภายในเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ นี่ครับโป่งคิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับล้อแม็ก สีเทาเมทัลลิกมีกระจกมองมุมด้านซ้ายให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนใสๆเลยไฟตัดหมอกให้มาครบนะครับ เนี่ยครับรถสวยพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูกันหน่อยนะครับ ตามมาเลยครับ เหลี่ยมสันประตูเดิมนะครับคันนี้มีตัวล็อกเทคให้ด้วยนะครับล็อกกันขโมยให้ด้วยแป้นเบรกนะครับแป้นคันเร่งเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูกันนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาดูกันว่าคันนี้เลขไมล์ใช้งานไปเท่าไหร่นะครับไมล์แสนสอง ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับรถปี สองพันสิบสอง วิ่งไปแสนสองนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าเนี่ยสามารถปรับได้ปกติเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับปรับพนักพิงนะฮะพวงมาลัยผิวพรรณดีตัวหนังสือต่างๆไม่มีถลอกเลยนะครับนี่ครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับบวกลบเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับได้แอร์ออโต้ด้วยนะครับเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เครื่องเสียงนะครับดูครับเครื่องเสียงเป็น ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชม นี่ครับใส่แผ่น ดี วี ดี ดูได้เลยนะครับ เอฟ เอ็ม ดี วี ดี นะครับบลูทูธ ได้หมดเลยนะครับ นี่ครับกล้องถอยก็มีให้ครบเลยนะครับกล้องถอยนี่ครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยมีทั้งกล้องถอยให้ด้วยโอ้โหใช้งานได้ดีมากคันนี้ผ่อนค่างวดสบายสบายกระเป๋ามากๆเลย เจ็ดพัน บาท นะครับค่าอยู่ประมาณ เจ็ดพัน Fortuner เจ็ดพัน นะฮะหายากนะสภาพสวยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้คอนโซลเกียร์เป็นสีเทามีปุ่ม shift lock ให้ด้วยนะครับ เอาไว้ว่าจอด แปะนะครับบดปลดเบรกมือปลดเกียร์ว่างแล้วกด shift lock นี่ครับกด shift lock กดเกียร์ว่างได้เลย สวยมากคันนี้นะครับมีที่ใส่ของครบหมดนะครับตรงนี้เป็นตุ่มเปิดแอร์หลังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับตุ่มเปิดแอร์หลังตรงนี้นี่ครับแอร์หลังตัว information ต่างๆอยู่ครบแล้วก็ตัว power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆอยู่ครบเลยกระจกไฟฟ้า สี่บานนะครับนี่ครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ขึ้นลง up down one touch นี่ครับออโต้ up down แบบนี้นะครับ up down นะครับ สวยงามคนนี้ไฟส่องสว่างด้านในมีให้ครบเลยเป็นสี warm นะครับมีที่ใส่แว่นตา นี่ครับกระจก ปรับได้นะครับ กระจกมองหลังปรับมือนะครับ กระจกตรงนี้นะครับตรงนี้สั่งอะไหล่มาให้เรียบร้อยแล้วตัวพับกระจกนะครับ ที่บังแดดฝั่งคนขับก็เรียบร้อยดีมีที่ใส่ซองเอกสารต่างๆครบเลย สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ผ่อนค่างวดสบายกระเป๋าครับ เจ็ดพัน เข้าค่าอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจรีบด่วนเลย Fortuner นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ โฉมปี สองพันสิบสอง หน้าแชมป์ สีขาวด้วย ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ ภายในสวยเลยครับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจรีบด่วนเลยนะคันนี้ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ รถครอบครัว เจ็ดที่นั่ง ราคาถูกราคาประหยัดนะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท จากราคาล้านกว่าเหลือ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทได้ปี สิบสอง ภายในยังสวยเนียบอยู่เลยนะครับ ผ่อนค่างวดสบายกระเป๋าครับ Fortuner ผ่อน เจ็ดพัน นะคันนี้ Fortuner ผ่อน เจ็ดพัน นะฮะ สนใจรีบด่วนเลย มีเครดิตก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็ใช้งานได้ปกติเลยคันนี้นะครับ สวยงามนะครับ แต่ดูระบบไฟเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ระบบไฟมีไฟฉุกเฉิน หัวกงหัวเกียร์ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนะเน้นเป็นโซนสีเทาตัดด้วยดำนะครับ มือจับเบรกมือนะครับ ใช้งานได้ดี มีที่วางแก้วน้ำสองแก้ว วางของต่างๆกระจุกกระจิกได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำซ้ายขวา ตัวนี้ก็มีเพิ่มเติมให้ด้วย สามารถดึงสไลด์ออกมาได้เลยนะครับคุณผู้ชม มีตัว tweeter หูช้างลำโพงต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ แอร์แบ็กต่างๆ อยู่ครบนะ สนใจคันนี้รีบด่วน บอกได้คำเดียวว่ารถสวยนะครับ พร้อมใช้งาน เอาไปใช้งานในครอบครัวแบบสบายกระเป๋าอะนะไม่ต้องไปจ่ายเงินเยอะนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายเป็นล้าน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ก็เป็นเจ้าของ Fortuner ได้ ขับ Fortuner ได้นะครับ ผ่อนค่างวด เจ็ดพัน บาทนะครับ คร่าวๆ เจ็ดพัน บาท สนใจรีบติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับ จองล็อกรถนะครับ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆเลยนะฮะ ใครที่สนใจอย่าลืมรีบเลยนะฮะ แล้วก็ตัวหลังคา นี่ครับ ร่องหลังคาเดิมๆนะ ราวหลังคาก็จะเป็นแบบก้านยกสีดำแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสปาทำความสะอาดขัดสีเพิ่มเติมให้ใหม่ด้วยสำหรับคันนี้ เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ พร้อมใช้งานเลย นี่ครับ ผ่อน เจ็ดพัน บาทก็สามารถเป็นเจ้าของ Fortuner ได้ง่ายๆเลยนะ นี่ครับ สวยๆเลย ใครที่สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะครับ ก่อนรถติดจองนะครับ รุ่นนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับ รุ่นนี้มีเข้ามาไม่บ่อย มาไว ออกไวนะครับ มาไวติดจองไวนะครับ Fortuner ผ่อน เจ็ดพัน เองนะครับ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆนะครับ เพื่อนๆ สนใจรีบด่วนเลย นี่ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรแจ้งเข้ามาด่วนเลยนะครับคุณผู้ชม รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรรีบแจ้งเข้ามานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับ